สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot นะคะ อ่าดวงต่อไปของที่จะดูก็คือราศีพิจิกนะคะ คนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ อ่าเป็นการดูดวงความรักของคุณใน วันที่ สิบ อ่า สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มกรานี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงนะคะ วางไพ่ให้แล้วไพ่ ตำแหน่งแรกคือ ตัวตนของคุณ อันนี้คือคนที่ราศีพิจิกคิดถึง ใครที่คนคิดถึงอยู่ แล้วก็ไพ่ความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ในอนาคต ของคุณกับคนที่คุณคิดถึงจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ไพ่ใบแรกได้ King of Wands เห็นไหมคะ King of Wands อ่า เป็น ไพ่แห่ง การเริ่ม ลักษณะของไพ่ที่เป็น คนที่คนที่มีภาวะผู้นำ มีวิสัยทัศน์สูง เป็นคนค่อนข้างจะมีแรงบันดาลใจเยอะอะมีความฝันที่ค่อนข้างจะจะฝันไปไกล เขาเรียกฝันไปไกลแล้วก็ไปให้ถึง เป็นคนลักษณะของคนธาตุลมนะคะ ซึ่งมีความคิดมีเหตุผลมีตรรกะ มีความปรารถนา มี passion อะเป็นคนที่มี passion แล้วสามารถไปให้ถึงได้ด้วย คนคนนี้มีความมุ่งมั่นแล้วก็จริงจังมากกับกับอ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ค่อนข้างจะมี มีความ ความจริงอ่าเขาเรียกจริงจัง แล้วก็ไปให้มันถึง ถ้าเขาถ้าเป็นใครที่เขาชอบนะ เขาก็จะเดินหน้ารุยจีบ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 เข้าหาทุกอย่าง พยายามทำทุกอย่างให้ได้คุณมาครอบครอง ประมาณนั้นคนนี้จะเป็นลักษณะของ ของคนคนนั้น ค่อนข้างจะกระตือรือร้น แล้วก็ มีแรงผลักดันเยอะนะ คนคนนี้ อืม สามารถที่จะเป็นพวกพวกเป็นหัวหน้างานเป็นผู้นำ สามารถชักนำผู้อื่นได้ ลักษณะของคนคนนี้นะคะ ไพ่ตัวตนของคุณด้วย Five of Swords Page of Wands The uh, The High Priestess Ace of Cup Four of Cup อืม เจอรักทางเลือกอีกแล้ว รักที่ไปก็ไม่ได้ กลับก็ไม่ได้ ไปก็ไม่ถึง ปล่อยปล่อยไปก็เจ็บ เอาไว้ก็เจ็บ เป็นความรักที่อยู่ครึ่งครึ่งกลางๆ ไปหลงรักใครเขาหรือเปล่า แล้วเขาไม่รักคุณหรือเปล่า เพราะว่ามันก็มี Five of Pentacles ขึ้นมาเหมือนกัน Five of Pentacles คือคนที่เป็นเป็นความรักที่ เหมือนเรารักเขามากกว่าเขาแล้วเขารักเราไม่เท่านั้น เรารักเขาเราทำทุกอย่างเพื่อเขาแต่เขาไม่ได้ทำทุกอย่างเพื่อเรา เป็นเรารักมากกว่า เขาไม่ค่อยรักเราเท่าไหร่ เรารักเขามากกว่าเรา เอ้ยเขารักเรารักเขามากกว่านั้น เพราะฉะนั้นอาจจะไปหลงรักใครที่คุณรักเขานั่นแหละคุณชอบเขาแต่เขาก็อาจจะชอบคุณแต่น้อยกว่าที่คุณชอบเขา ลักษณะเป็นแบบนั้น Page of Wands มาบอกอะไร Page of Wands มาบอกว่าคนคนนี้เป็นความ คุณกำลังจะเปลี่ยนที่ทำงานไหมอ่ะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานนะ หรืออาจจะมีการเดินทาง หรืออาจจะมีการเดินทางนะคะ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนสถานะก็ได้ จากคนที่เคยชอบอาจจะกลายเป็นเพื่อน หรืออาจคนที่เคยชอบลุยจีบหนักๆเข้าก็ได้มาเป็นแฟนหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้น เป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนแปลงไปในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะดี คุณก็พร้อมจะลุยจีบเลยแหละ ไปในทิศทางที่ดี ผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ใช่ไหม เป็นผู้หญิงสวยลึกลับแล้วก็มีเสน่ห์ ระวังนะคะจะไปจีบเมียคนอื่นเข้าๆถ้าเป็นผู้ชายนะ หรือถ้าเป็นผู้หญิงระวังจะตกเป็นเมียน้อยนะคะไพ่ The High Priestess เป็นเทพีในเงาพระจันทร์ ในเงามืดที่มีความมีความน่าหลงใหลมีความสวยงามใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงใครเห็นใครก็ชอบเพราะฉะนั้นระวังนะคะ อาจจะตกไปเป็นมือที่สามของคนอื่นโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่าอืม Ace of Cup มาบอกอะไร Four of Cup Four of Cup ลักษณะของคุณเนี่ยตอนนี้เหมือนกับให้ใจให้ทุกอย่างไปหมดแล้วแล้วมันเหมือนให้แล้วไม่ได้อะไรกลับคืนกลับมาเลย รู้สึกเบื่อแล้วอะรู้สึกไม่อยากได้อะไรดีอะไรแล้วอะรู้สึกอะไรที่มันเข้ามาก็ไม่อยากเลือกแล้วอะอืมมันเป็นความรู้สึกที่ที่เบื่อขนาดมีคนยื่นโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาคุณยังมีความรู้สึกว่าเบื่อจังเลยไม่อยากได้แล้วอะแต่ก็ยังมีนะก็ยังมีความรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกความรักที่มันมันเขาเรียกว่าความรู้สึกใหม่ๆอารมณ์ใหม่ๆก็มีเข้ามานะคะแล้วก็มีความคิดใหม่ๆอะไรก็หลายๆอย่างสิ่งใหม่ๆก็เข้ามาในตัวคุณนะแต่บางครั้งคุณก็ไม่ค่อยอยากได้ไหมไม่อยากได้ใยดีแล้วยื่นมาให้ฉันก็นั่งมองตัดสินใจอยู่เอาไม่เอาเบื่อแล้วอะที่ผ่านมามันค่อนข้างจะเจ็บปวดอยู่กับกับอะไรหลายๆอย่างมันดูเศร้าดูเบื่อดูไม่อยากได้ใยดีอืม อ่าคนที่คุณคิดถึงเขาเป็นยังไงบ้าง คนคิดที่คุณคิดถึง King of Cup Ten of Cup Seven of Swords Five of Pentacles Page of Cup อืม เขาเป็นยังไงบ้างคนที่คิดคิดถึงเขาน่าจะกลับไปอยู่กับครอบครัวเขาไหมคะ ครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัว ของเขาเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่า คุณไปเป็นบุคคลที่สามหรือเปล่าบอกแล้วนี่ นี่ อาจจะไปเป็นบุคคลที่สามไปจีบเมียคนอื่นหรือเปล่า ไปจีบผัวคนอื่นหรือเปล่า อืมเขาตอนนี้เขาก็ในความรู้สึกของเขาเขาก็อยากจะ กลับไปอยู่ อาจจะเป็นได้ว่ากลับไปอยู่กับครอบครัวของเขา ครอบครัวที่มีความรักมีความอบอุ่น ครอบครัวของเขาอาจจะหมายถึงพ่อแม่พี่น้องก็ได้นะ หรือครอบครัวที่เขามีสามีอยู่แล้วหรือมีภรรยาอยู่แล้ว ก็เป็นไปได้เหมือนกัน King of Cup มาบอกอะไร King of Cup คือเขา คนคนนี้ที่คุณชอบเนี่ยเขามีความโรแมนติกนะ เขามีความค่อนข้างโรแมนติกหรือ มีคนมาเข้ามาหาเขาใหม่หรือเปล่า เป็นอัศวิน รู้สึกว่าคนที่เข้ามาหาเขาวิ่งเข้ามาหาเขาเนี่ยจะมีความโรแมนติกอยู่นะในตัว อืม เขามีความสุขอยู่นะ ตอนนี้มีความรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าเขามีความรู้สึก happy เขาทำอะไรลับหลังคุณไหม Seven of Swords การทำอะไรลับหลัง อืม เป็นคนที่อาจจะทำอะไรลับหลัง อาจจะคุยกับคนหลายคน อาจจะแทงข้างหลังเราอะอยู่ต่อหน้าคุยกับเราอยู่ลับหลังเราคุยกับคนอื่น ในความคิดของเขาเนี่ยเขามีความรู้สึกเหมือนกันว่าเขาเองเนี่ย Five of Pentacles เขาก็มีความไม่เท่าเทียมความรักของเขาที่ให้ไป ไม่รู้ให้กับคุณหรือให้ใครนะ แต่ในความรู้สึกของเขาว่าเขาก็รักเขาข้างเดียวเหมือนกัน เป็นลักษณะว่าทุ่มให้ทุกอย่าง อาจจะเป็นทุ่มให้เรื่องเงิน ให้เรื่องเงิน ให้เรื่องความรัก ให้ทุกอย่างไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลย รู้สึกเศร้า รู้สึกเจ็บปวดกับความสัมพันธ์อยู่เหมือนกัน รู้สึก ไม่อยากจะไม่อยากจะอยากได้ใยดีเลย กับคุณหรือเปล่า กับคุณไหม อืม เพราะคุณเองก็ไม่อยากจะเลือกนี่ Page of Cup มาบอกอะไร คือ เขากำลังดูอยู่ เริ่มอาจจะเริ่มต้น สื่อสาร อาจจะมีการสื่อสารกลับมา อาจจะมองความสัมพันธ์นี้ว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันดีไม่ดี มันไม่ดีเขาก็ไม่ไม่อยากจะไปแล้วอะถ้าเป็นคนที่ถ้าเขารักคุณอยู่ฝ่ายเดียว เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาก็ไม่อยากเดินต่อกับคุณ หรือเขาไปรักคนอื่นหรือเปล่า มีทั้งเด็กน้อยเข้ามา มีทั้งอัศวินเข้ามาหาเขา เขาเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างมีเสน่ห์หรือเปล่า ถ้าไม่เขาก็เป็นคุณ ถ้าไม่คุณก็เป็นเขานะคะมันสลับกันอยู่ ไพ่มันสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มี ถ้าคุณไม่เป็นเขาก็เป็น ลักษณะเป็นแบบนี้ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตของคุณจะเป็นยังไงต่อไป Key Knight of Pentacles Seven of Wands Queen of Swords Five of Wands Five of Cups อืม มันเป็น ความรักที่ค่อนข้าง จะ ไม่ค่อยจะ หวานแหววสักเท่าไหร่ป้ามันเป็นอะไรที่น่าเบื่อ ทำอะไรซ้ำๆทะเลาะกันก็ทะเลาะกันเรื่องซ้ำๆเดิมๆเป็นเรื่องเก่าๆเป็นเรื่องที่น่าเบื่อทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันอีกเถียงกันไปเถียงกันมา แต่เขาก็ยังอยากรักษาคุณไว้นะ ในใจของเขาเนี่ยเขาก็ยังอยากรักษาคุณไว้ในในความสัมพันธ์นี้เขาก็ยังไม่ไม่ปล่อยมือนะแต่มันมีบางคนที่ไม่อยากจะ ไม่อยากได้ใยดี King of Swords King of Swords คือคนที่ ผู้หญิงสวยๆผู้หญิงที่เป็น Queen เอ่อ King นะคะไม่ใช่ Queen ไม่ใช่ King Queen ราชินีที่สวยๆฉันเก่งฉันสวยเลือกได้ฉันไม่อยากได้ใยดีกับอะไรฉันเบื่อฉันอยู่คนเดียวฉันทำมาหากินเองได้ฉันเซ็งเบื่อ แต่มันมีความสัมพันธ์นี้มันมีคนคนหนึ่งที่เสียดายเสียดายทั้งเวลาเสียดายทั้งโอกาสเสียดายทั้งความรักที่มัน มันพังไปแล้วหรือเสียดายเงินทองก็เป็นไปได้ อาจจะให้ตังค์ไปแล้วแล้วก็ไม่เห็นรักเลย <laughs> ก็เสียดายเงินทองรู้สึกเสียดายจังน่าจะเป็นเสียดายความรักนะเนาะเสียดายความรักที่ผ่านมา ถ้วยสองถ้วยวางอยู่ก็ไม่สนใจถ้วยที่มันตั้งไปมองถ้วยที่มันล้มอดีตที่ผ่านมาความรักที่ผ่านมาความรู้สึกที่ ที่มัน มันโอเคกันอะมันเป็นความรู้สึกที่มันค่อนข้างจะ ดีมันเคยมีความรักที่ดีๆต่อกัน มันมีความรักที่สดชื่นมันมีความรักที่มีความสุขแต่ในตอนนี้มันพังไปแล้ว มันมีความรู้สึกว่ามัน มันไม่แฮปปี้แล้วมันพังไปแล้ว มันต้องมาทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆแต่เขาปล่อยมือไหมเขาก็ไม่ปล่อยนะคะเขาก็ไม่ปล่อยมือเขาก็ยังรักษาคุณไว้ยังหวงคุณอยู่ อยากจะรักษาตำแหน่งคุณเคยเป็นแฟนเขาเขาก็อยากเป็นแฟนคุณยังอยากอยู่แบบนั้น ยังไม่อยากเปลี่ยนไปไหน แต่ระวังในความสัมพันธ์ที่มีคนหักหลังในความสัมพันธ์นี้ทำอะไรลับหลังแอบคุยกับคนอื่น มากกว่าหนึ่งคนขึ้นไป ความรักตอนนี้ของทุกคนค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้ากันมากแต่เป็นรักสามเศร้าอาจจะไม่ได้รักสามเศร้าก็ได้การที่ Seven of Swords เนี่ยการไปทำทำอะไรลับหลังก็อาจจะหมายถึงเอ่ออยากจะทำเซอร์ไพรส์ อาจจะเอาของขวัญมาให้คุณก็ได้โดยที่คุณไม่รู้ตัวแอบแอบจัดวันเกิดให้ก็เป็นได้ถ้ามองโลกในแง่สวยมันก็เป็นไปได้ อาจจะแบบ วันนี้เซอร์ไพรส์แฟนไปจัดเก็บของขวัญไว้แล้วก็เอาออกมาเซอร์ไพรส์ถ้ามองโลกในแง่ดีนะคะ ถ้าความสัมพันธ์ของคุณมันยังคงดีอยู่ แต่ถ้าความสัมพันธ์ของคุณมันไม่ดี มันค่อนข้างเนี่ยประมาณรักเขาข้างเดียว เขาก็ไม่ค่อยรัก แต่มันก็ทิ้งไหมก็ไม่ทิ้งค่ะ ทิ้งกันไม่ได้อะมันดูเขาก็ไม่ทิ้งคุณ คุณก็ไม่ทิ้งเขา มันทิ้งความสัมพันธ์นั้นมันทิ้งไปไม่ได้ มันยังไม่ทิ้ง ยังไม่มีใครปล่อยมือจากใคร ทั้งๆที่ในความรู้สึก อาจจะมีคนอยากจะแบบ เบื่อมันเบื่อ อยากอยู่คนเดียว อยากสวยๆหล่อๆ อยากมีตังค์ อยากจะแค่มีเงิน อยากจะทำงานเพื่อจะหาเงิน ไม่อยากจะสนใจอะไรละ อยากรักตัวเองมากกว่ารักคนอื่น ให้คนอื่นไปแล้วคนอื่นก็ไม่ให้กลับ กลับมารักตัวเองดีกว่าไหม ประมาณนี้ค่ะ ของคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนมกราสิบห้าถึงสามสิบเอ็ดมกราค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณ ไม่หนักหนาสาหัสสากรรจ์เท่าไหร่ไพ่เมเจอร์ไม่ขึ้นเลย ไม่รู้ว่าทำไมไม่ขึ้น แต่มันเป็นความรู้สึกอาจจะเป็น ความรู้สึกว่าระหองระแหงก็ได้ เกิดความระหองระแหงไม่เชื่อใจ เกิดความไม่มั่นใจ ลักษณะแบบนั้นยังไม่ถึงกับเลิกรา ยังไม่ถึงกับต้องตัดขาดกัน เพราะ Major Arcana ไม่มีขึ้นสักใบ ขอบคุณมากค่ะชาวสอง แล้วก็สวัสดีด้วยค่ะกับทุกๆคนช่วย Subscribe ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่วย ช่วยติดตามเป็นกำลังใจช่วยคอมเมนต์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ